หาพวกเยอะได้ดิพวกเยอะด้วยพวกเยอะไม่ค่อยกลัว
เอ้า
เอาเอาสอง
ไอ้จริงที่ที่รู้ใช่ไหมไอ้ใช่
เฮ้ย
เจ๊จูบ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 เซฟ
เฮ้ย ตายเลย เฮ้ย HIGHLIGHTS เฮ้ย
มีปั๊มยาอยู่ เอ้าแม่งปั๊มยาเสร็จแล้วมันกูโผล่ไปดู
เฮ้ย เฮ้ย
เรื่องอะไรนี่
โดนนำทีหนึ่งแล้วอ่ะ
โอ้
บัง
เจ๊
ไม่เป็นเลยเฮ้ยอะไรอะไร
เดี๋ยวโดน
เออเห็นไหมรู้ว่าเป็นตัวเนี่ย มายิง
ทำไมมันจับเล่นมันฮามอน
เจ็บขอเป็นยาเจ็บขอเป็นยา
พลังคอมไปพลังคอม เฮ้ยเฮ้ยมันดี
เจ๊สะบัดนี่ไงเจ๊
พี่ปรับให้พี่ปรับเป็นไหม
ปรับไม่ได้
เออปาดเออ เออ เฮ้ยเถื่อนจริงอ่ะ เลยนะตรงๆเลยแล้วก็ปาดอ่ะนี่ไง <laughs> เอ้า เออ
แพลตฟอร์มเยอะ
อยู่ไหนกันวะเนี่ย มองไม่เห็นเหมือนกัน เห็นแต่ควันเห็นจะร้องไห้
เดี๋ยวเขาจะสร้างบัตรตีพลัง
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ย